ดอกเห็ด สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะเจอกับยายตาพาเลาะ Channel อีกแล้วเนาะค่ะเนาะ พาเลาะป่าเหมือนเดิมค่ะ ฝากช่องใหม่จัสมินพาเพลินนี่เด้อค่ะเด้อไทยนัวดิดสู่ช่องสู่ช่องล่ะค่ะตะลุยตะลอนมุนั่นช่องผู้ใดก็เบิ้งไปโลดค่ะกดไลค์กดแชร์ให้สุกคนเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะ กดติดตามเนาะค่ะเนาะกดกระดิ่งไว้เด้อค่ะเด้อ มาค่ะมา เจอเห็ดแล้วค่ะมาสิพาเก็บเห็ดพี่น้องค่ะมามาจ้า สวยสวยจ้ะ ผุดดอกหนึ่งพี่น้องค่ะอุ้ย ปัดโถขาไหม พุ่นน่ะ ปาด งามงามเลยค่ะ โอ้ย สวยสวยงามงามอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้า สมัครอยากสีดเห็บ <laughs> มอทั้งใดเอาทั้งนั้นล่ะ มันจังบ่ได้โอ้โอ้แต่แต่พี่น้องขอโทษค่ะ มันจังบ่ได้บูเข้าดูออกหลายรอบเอ้ย
ดอกนะเผาเรือไม่เอานะคะ
เท่าแล้วก็ปล่อยเป็นอาหารกวางไป สวยๆเลยจ้าพี่น้องจ้า เนี่ยพี่น้องค่ะ สวยๆจ้า โอ้ยขาไหม จะอ่อนขาอะไรบ้างเนี่ย ขออนุญาตเปิดหญ้า กว้างๆเนี่ย เพราะว่า จะได้เห็นขานำกันเนาะค่ะเนาะ พี่สองอันหนึ่ง สองพะนะ สามมาเนี่ย เก็บแบบใจเย็นๆ สวยๆจัดเต็มอีกแล้วจ้าเบิ่งไง นี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็ดเยอะจนต้องกลับมาอีกแปดสิบแปดรอบเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะสวยๆเลยจ้า สองดอกนึง หักติดกันว่านั่น หักพุยน้ำละ พุยน้ำแล้ว ขาขา พูน่ะ พูน่ะ หดโถ บักโมบักแตง หูยเสียงคือว่าจังซาน จัดเต็มของจริงจ้าพี่น้องจ๋า เต็มถุงเลย เห็ดเยอะ จนไม่ต้องเป็นตักลีลาด้วยค่ะเด้อ เห็ดเยอะมาก นี่ดอกน้อยอยู่ไม่เอา ดอกหนึ่ง โอ้ย แมงสไนเลยหลายๆจ่อขาเหมือนแล้วบ้าหรอกค่ะ กระเด็นเด่นดองเลยจ้ะ คุณดอกหนึ่ง พูดนะเห็ดน้ำหมากไง ค่ะ เห็ดน้ำหมากเห็ดน้ำหมาก สามดอกก็ป่นอิ่มนะคะ สามดอกก็ป่นอิ่มเลยจ้ะ ว้ายซุปใส่ปลาซาบะเลิศสุดยอดเด้อค่ะเด้อ บางมือกะสิ บางคลิปกะสิไว้แน่เพราะว่า แล่นหนีฝนพี่น้องค่ะเฝ้าเก็บทันเวลาเนาะอยากได้เห็ดนำพี่น้องค่ะ อุ้ยตาลายแน่ก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อ นี่สวยๆจ้า บางคลิปก็ยอมรับอยู่ดอกว่า ถ่ายไว้ ไปไว้ดึงไว้ แต่ก็ตามสภาพอากาศเนาะค่ะเนาะ มาลืดทืดเท่ามาอยู่ในป่าพี่น้องค่ะ ลมก็แห้ง นี่ค่ะโอ้ย สวยสวยอ่อนอ่อนไม่ได้โม้ เห็ดสวยสวยอ่อนอ่อนคือคนเก็บเลย สวยเลือกได้แก่ๆไม่เอานะคะ ใคร ใครอยากกินเห็ดมาเด้อค่ะมาเด้อแจกฟรีจ้า แจกฟรีจ้าแจกฟรีจ้า โอ้ยเนาะเขาเจ้าก็จักมาบังคอยเห็นนะ โอ้ยตาย เขาลอกกันแล้วเลย เอาไม่อย่างนี้เอาวันมีอันเดียว นี่ เห็ดเด้อค่ะเห็ดอ่อนๆจ้าเห็ดอ่อนๆนะคะ สวยสวย โอ้ย งามงามเลยจ้า ตรงนี้ค่ะ โอ้ย ขาจ้อยเลยว่าเอาดอก เท่าแล้วไหมนั่นขาลอกเหลืองละคุณนะคะ โพดโพบักโมบักแตง แตงสั่งแตงโม โอ้ยดอกนี่ ฮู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  อ่อนเอากำลังสิว่าอ่อนอ่อน คือขาคือเป็นยังสี่อ่อนอ่อน โอ้ยอมน้ำ ไปจ้ะไปจ้ะ โอ้ยโพดโพบักโมบักแตง ไปเห็ดหลายๆคนอย่างเราไม่เคยตามใคร มีแต่คนขอมานำ นะคะ อมน้ำเด้อค่ะ เหลืองกระเหลืองรุ่นนี้เอาได้ยังพอ ยัง พอกลางคน แก่กว่านี้ไม่เอานะคะ โย่ แบบนี้ไม่เอานะคะท้องเขียวแล้วค่ะ เขาก็สิบ่หักเนาะค่ะเนาะเอาไว้ให้ผู้เพิ่นอยากมักแก่ๆมักเฒ่าๆนะคะ ว่าแงบแงบรุ่นเราต้องแบบนี้นะคะพะนะ โอ้ย แบบนี้นะคะ สวยๆค่ะเขียวกรอบๆนะคะ ฮะ โอ้ยกล้องกระเซ ขาอยากอมน้ำแน่ค่ะ เลยต้องตัด ถึงอมน้ำถึงขึ้นลาคุณนะ นี่ค่ะ หลายพูดหลายพู ขาอันซุปในดินนี่เอาออกหลายแน่เด้อค่ะเด้ออมน้ำค่ะ เข้าป้าปุ๊บตีลังกาเก็บปั๊บนี่มันจัง สะใจเนาะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ ไม่ต้องวิ่งไกลบ้านนะคะ ป่าใหม่เด้อค่ะเด้อป่าใหม่ ป่าใหม่ไฉไลกว่าเดิม ป่าเก่าคนรู้เยอะแล้วปล่อยเขาเก็บไปเนาะค่ะนะ คุณนะ พวนเอา ขาค่ะ โอ้ยอมน้ำ พี่สายฝนนะตาเหลี่ยมถามก่อนเลยว่า ป่าไม้ป่าไม้ที่น้องตาว่าสั่นมาป่าไม้ค่ะป่าเก่าคนหูจักหลายแล้วน้องก็เลยสละสิทธิ์เนาะค่ะเนาะเจอป่าใหม่ไฉไลกว่าเดิมจ้า ใครอยากตามมาขอ location ได้นะคะ โทรถามได้หลังไมค์จ้า เห็ดเยอะมาก สวยเลือกได้จ้ะ สวยสวยจ้ะ ขนาดดอกน้อยนี่มีหนอนมีในเนาะพี่น้องค่ะ นับภาษาอะไรดอกเทาๆเรารุ่นพรีเมียม แก่แบบมีคุณภาพ แก่แบบสวยงาม เทาแบบสง่างาม เหมือนความสีเว้าเลียงเห็ดดิบ้าเนี่ย แม่แม่เบิ้งขานะคะ เบิ้งขาจ้ะ นี่ค่ะ สวยงามอลางช่างเลยจ้า โอ้ มีดกระจักอยู่ใส่ดอก จะให้เบิ่งว่าดอกงามๆเนาะค่ะนะ ดอกสวยๆ สวยปะคะ สวยปะพี่น้องค่ะ คุณนะ นี่แหละเขาเรียกว่าสวยแบบมีคุณค่า หยับออกมาค่าทางนอกกันนะ เนี่ย คือยายตาแหงคักนี่ อุ๊ยขออนุญาตตัดนะคะเด้อเพราะว่าหัน มันแกนๆคือจังมันเป็นกระดานนี่ว่าแล้ว สวยๆจ้ะ อุ้ยยุกไหม โอ้ย ถึงพุยน้ำ แต่ก็สวยจ้ะโอ้ย นี่ค่ะ สวยๆเลยจ้ะ ตัดให้กันเบื้องน้ำจังสิหูว่าดอกงามๆ บางดอก ก็ใช่ว่าจะได้หมดเด้อค่ะเด้อเอา โอ้ยจะตัดให้ผู้ใดเบิ่งดอก อมน้ำ นอน เออสิได้ รุ่นนี้ไม่เอานะคะ คุณน่ะ ปล่อยให้เป็น ปู่สมเฝ้าทรัพย์ไป ของเราต้องรุ่นนี้ อวบอวบอันอันอึมอึมไม่เหี่ยว เอ้ยสะอ่อนเห็ดตะของ มีดก็ได้เนาะ แล้วเสร็จที่ดีตัวนี้ลืมขาว ประหมดนี่ เป็นกระดาษชุดชู่ที่ดีเลยนี่ เสร็จมีดเสร็จเห็ด นั่น สวยอ้ออตีลังกาสวยๆเลยจ้ะ โอ้ย โอ้เห็ดกิ้งคุลุคุเลาะ เห็ดโอลอยอยู่เนี่ย ก็ไล่ได้นี่ไล่ได้นี่ ได้นะคะ โอ้ยขายาวเลยกะ เอายากเด้อพี่น้องค่ะ ขายาวมาก โอ้ย หลงแต่เอา ข้าง บ่มีถุงมือนี่แหละ จับ สองดอกแล้วจ้ะ สองดอกแล้ว โอ้ย ไม่อย่างนี้ โอ้ต่อ ดอกเห็ดแต่ มันข่อยเตี้ยหรือมัน <laughs> มันข่อยเตี้ยหรือแม่นั่นข่อยตั้งกล้องสูง เอ้ยนะ ขออนุญาตล้างกับมอดแป๊บหนึ่งเนี่ย เพื่อความสวยงาม อารางช้าง <laughs> โอ้ย หน้าต่อแหลต่อแหลเนาะข่อยก็ได้ เนี่ย หวานนะ ขาอยู่ใต้อันนี่หลาย คุณนายโทรมาเจ้าอยู่เฉยคอยอยู่รอดนี่แหละข้างเจ้านี่แหละฉันดอกว่า อืมสวยสวยเป็นตะแกรงหวานเนาะค่ะใส่หน่อไม้สดดิปัดโธ่ โพดโพบักโมบักแตงแล้วเด้อค่ะเด้อไปต่อจ้ะ อุ้ย เดี๋ยวสิให้เบิ่งสภาพป่าเลยค่ะ ว่า ทำไมยายตาได้เบ่งแอดแอด ตรงนี้ค่ะเบิ่งต้นไม้โอ้ได้ได้เบิ่งเด้อค่ะต้นไม้ที่ต่ำๆสิ มันก็เลยได้ก้มได้มุดพี่น้องค่ะมันก็เลยได้ได้ยินเสียงเบ่งแอดแอดอาดอาดนั่นแหละอุ้ยพุ่นดอกนึงนั่นกันบ่โซอันนี้พี่น้องคอยกะสิบ่เห็นตุ๊ปุ๊พี่พุ่น มาเลยคุณนายค่อยรอเจ้าอยู่ ไปไวไม่ได้เห็ดเยอะมาก ค่อยสิมุดนะคะ โอ้ยพี่น้องค่ะขอโทษด้วยกันสั่นสะเทือนแน่กระโอ้ยบ่ฮอด อีกนิดนะ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความพยายามอยู่ที่นั่น ออกก็บ่ได้ อืม สไลด์อย่างดีโอ้ยสกอตไปอย่างดีเดี๋ยวนี้หมดนี่ ไปต่อจ้ะ ค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้ยายตากะสิขอล่ำขอลาไปกับเห็ดสวยๆเนาะค่ะเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสิออกไปหาคุณนายแล้วค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องยายตาพา พาเลาะจัสมินพาเพลินไทยนัวดิด แฮปปี้ไทย เออช่องนี้อย่างก็ล่ะตะลุยตะลอน อาแองเจอเนาะค่ะนะเฮ้ย ภาษานี่ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ